สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ใครก็ได้ช่วยกันด้วย อีกับกับอีกับกับอีกับกับ อ้าวจะกัดตายคนเดียวได้ยังไง ไม่เป็นไรแล้ว แค่ ปล่อยท่านพี่ของข้าซะ ไล่ แค่นิดเดียวก็ไม่ได้เจอนะพวกเจ้าแล้ว โชคดีที่พวกเจ้ามาช่วยข้าไว้ เอ๊ะ ท่านเป็นนางแท้ๆข้ากลับไม่แข็งใจพอ ถึงเวลาที่ต้องเปิดเผยความจริงแล้ว ไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าจะ ใช่ก็ไม่สามารถทำลายแผนการขององค์หญิงได้ แล้วจะยังปิดบังไปอีกนานแค่ไหน หลิวซางก็รู้สึกได้ถึงแล้วนะ ท่านมักจะฝันถึงอีกคนพอตื่นขึ้นมากลับลืมเรื่องราวทั้งหมดใช่ไหม ลายเจ้ารู้ได้ยังไง อย่าเชื่อผู้ชายคนนี้อีก ยาของเขาแต่ไม่ท่านลืมความทรงจำทั้งหมด ยาลับได้จากวงจีน หวังห หงอุยหรืออี้เยนวะ กินหวังหงอุยก็จะลืมความทรงจำทั้งหมด ส่วนอี้เยนวะก็ทำให้ท่านคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาได้
ฟังไปทำไมมันดูไร้สาระแบบนี้ แต่พอได้เห็นท่าที่ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกของเค ข้าเชื่อแล้ว ทั้งหมดที่อยู่รอบตัวก็สร้างเป็นกับดัก พันธนาการข้าเป็นชั้นๆ คนที่อยู่รอบข้างก็จะตกลงไปในกับดักทีละคน แต่ว่าคนที่จมดิ่งอย่างข้ากลับไม่สึกตัว ยังคงตกอยู่ในความฝันอันงดงาม เค คนที่สร้างกับดักรวมกระทั่งคนที่ข้าเพ้อฝันอยากอยู่ด้วยทั้งชีวิต ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความโศกเศร้าหรือว่าความแค้น ความทรงจำของข้ามีส่วนหนึ่งกลับคืนมาแล้ว กินหวังองอุย ข้าก็คือหลิวซางยอดนารีนักเต้นระบำ ต้องเที่ยวไปในสีแคว้นเพื่อรวบรวมข่าว กินอี้เหยียนวา ข้าก็คือองค์หญิงหลิวหญิง ที่มีความทรงจำของหลิวซาง จนข้าได้กินหวังหงอุยอีกครั้ง เค ถ้ามีไอ้ข้าเกลียดเจ้า เอาอี้เอียนวามาให้ข้าซะ มือของข้ากำลังสั่น รู้ว่ากินมัน ข้าก็ไม่สามารถกลับไปในอดีตได้แล้ว จากนั้นไม่ว่าจะอาลัยอาวรณ์มากแค่ไหน สุดท้ายมันก็แค่ความฝัน ให้ข้าทำลายกระจกที่เพ้อฝันด้วยตัวเองเถอะ ข้าคิดได้หลายเรื่อง ข้าคือองค์หญิงเดียวหญิง ในฐานะยอดนารีนักเต้นระบำได้เร่ร่อนไปทั่วทุกหนทุกแห่งเพื่อปกป้องแคว้นของข้า เค องครักษ์ของข้าตามข้ามารวบรวมข่าวเพื่อไม่ให้คนรู้ทัน ข้าได้สร้างตัวตนของหลิวซางขึ้นมา รวมถึงความทรงจำและความรู้สึกของนาง นี่คือเรื่องจริงงั้นเหรอ มันช่างโหดร้ายยิ่งนะ ลายขอโทษนะ ท่านพี่ก็ไม่เคยเห็นน้ำตาของท่านมาก่อนเลย
ท่านแข็งแกร่งขนาดนั้นไม่มีความรู้สึก ไม่มีสิ่งที่ขาดตกบกพร่องเลยสักนิด แต่ทำไมข้ากลับเกิดความรู้สึกกับหลิวซางที่เหมือนกับท่าน ตอนที่รู้ว่านางเป็นท่าน ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าผิดหวังมากเพียงใด
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ไล่ ปล่อยนะ
องค์หญิงท่านมีภารกิจของท่านเอง
ภารกิจอีกแล้ว ทำเพื่อมันจึงต้องสร้างความโชคร้ายทั้งหมดนี้ขึ้นมาสินะ มองข้าในสายตาเจ้าตกลงเป็นใครกันแน่ องค์หญิงหลิวหญิง หรือว่ายอดนารีนักเต้นระบำหลิวซาง อย่าตอบ ข้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเจ้ามองเห็นอีกคนที่อยู่ในตัวข้า แต่ข้ากลับคิดว่าความอ่อนโยนของเจ้าเป็นความจริง ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาพยุงข้า ความอ่อนโยนของเจ้าคงปฏิบัติเช่นนี้กับหลิวหญิงสินะ หลิวหญิงเป็นข้า แต่ข้ากลับไม่ใช่นาง ความทรงจำของข้าเป็นแค่ขาดหายไปในบางช่วง แต่ข้าไม่ใช่ตัวแทนของใคร เค ถ้าสามารถเก็บหลิวซางและหลิวหญิงไว้ได้แค่คนเดียว เจ้าจะเลือกใคร
คัด
สุดยอดไปเลยอะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นหลิวซางสัมผัสถึงความผิดหวังหมดหนทางแบบนั้นเลย ทำงานมาตั้งหลายปีฉันไม่เคยเห็นการแสดงที่เป็นธรรมชาติแบบนี้มาก่อนเลย ไม่ เธอไม่เหมือนแสดง แต่เหมือนเข้าไปอยู่ในละครเลยล่ะ เธอเป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์จริงๆ จยุนอี้จะต้องจ่ายภาษี300 ล้าน
ผลงานเมื่อก่อนของเธอถูกเอาลงแล้ว โชคดีที่ยกเลิกสัญญากับเธอ พวกเราผ่านด่านนี้ไปแล้ว
พี่หวง พี่หวังทำไมบริษัทต้องบอกเลิกสัญญาฉันด้วยล่ะ พี่หวงพี่ต้องช่วยฉันนะคะ เธอทำอะไรยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ แทงตัวเองเป็นช่องโหว่ขนาดนี้ฉันยังจะต้องไปเช็ดก้นให้เธออีกเหรอ ฉันทำผิดอะไรอะแต่ใครก็ต้องทำแบบนี้กันทั้งนั้น ใครบอกให้เธอซวยจนโดนจับได้ล่ะ พี่หวงพี่จะทิ้งฉันไม่ได้นะไม่อย่างนั้นก็ตายไปพร้อมกับฉันนี่แหละ ถ้าฉันเป็นเธอก็จะทำให้มันฉลาดฉลาดหน่อยอย่าไปเป็นศัตรูกับบริษัทเลย ยอมรับผิดซะดีๆเถอะเราให้ออกมาไม่ได้ยังสามารถไลฟ์สดขายของได้ บางทีเปลี่ยนโฉมใหม่เข้าวงการบันเทิงก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เอ๊ะ เปลี่ยนโฉมใหม่ จริงสิฉันสามารถทำได้นี่ฉันสามารถศัลยกรรมได้ดิ ฮะ สวยจริงๆ